วันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับคนดังใจดีเช่นเคยครับอาจารย์หนุ่มคนดังลำปางครับมีพระเยอะมากมีเพื่อนเยอะมากมีข้อมูลเยอะมากแถมเป็นคนใจดีครับผม จารย์หนุ่มคนดังเมืองลำปางปอร์โทรศัพท์0936308922พระทุกรุ่นนนะที่คนมาติดตามผมเนี่ยสองวันก่อนก็โทรมาหาผมบอกว่าอาจารย์ครับผมมีรุ่นเปิดโลกหลวงปูด่ดูวัดสแกผมก็บอกว่าเขาบอกว่าอาจารย์แท้ไหมผมว่าแท้ ถ้าผมบอกว่าแท้ลากไปให้เพื่อนอีกที่หนึ่งสองดูเพื่อนของหนุ่มนั่นแหละเขาก็โทรมาบอกว่าแท้ครับตรงกันรุ่นเปิดโลกหลวงปู่ดูสร้างปลุกเสกเดียวถ้าปุกษสกคนไหนอ่ะที่ติดตามผมอ่ะถ้าตอบได้นะผมตอบตรงๆเลยไม่มีกดเกียวกันเลย ถ้าตอบแบบอย่างหลวงปูท่ทวดเนี่ยผมตอบได้หลวงพ่อรวยผมตอบได้รุ่นดื่นๆนะสายอีสานเนี่ยผมก็ตอบได้นะถ้าจะติดต่อผมอ่ะ0936308922วันหนึ่งผมรับเป็น80สายนะวันผมปิดเครื่องไม,ไม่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 ใช่ปิดเครื่องผมตัดก่อนแล้วผมโทรกลับบางทีผมก็ยุ่งงาน บางคนว่าอาจารย์หนุม่มทำไมตัดสายทิ้งบางทีผมมีงานอยู่แต่ผมโทรกลับทุกคนเมื่อวานผมโทรกลับไปสิบสายที่ไหนบ้างอาจารย์จังหวัดนนท์จังหวัดนนท์อ่าก็เรื่องอะไรเครื่องรางของของังผู้ตุคุณจะได้ไดายยังไงอาจารย์ให้คนที่ไม่รู้จะได้รู้ผมว่าเครื่องรางของขังพูกตุคุณนะมันก็เหมือนกันนะพี่ ยังยกตัวอย่างเนาะหลวงพ่อสุดวัดการหลวงแต่ก็อันนั้นก็สายเหนียวอาอาจารย์ออสก,ก็เหนียวอ่ายังหลวงปู่พานเมตตาตั้งใครตั้งดานก็มีอะไรไปสอบอะไรก็ผ่านเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์ปฏิหารแล้วก็พุทธคุณธรรมคุณสาคุณเนี่ยที่เกิด ขึ้นที่ระบูชาที่อะไรต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างผมพ,พุพระติดตัวผมนโมสามจบนะไหมนึกถึงพระพุทธองค์ด้านอาบุญคพ,พ่อและอย่างผมนึกถึงหลวงปู่ทว่ยพระทุกองทุก,กเนี่ยเขาสอนเป็นคนดีหมดแต่ที่ว่าเราอ่ะจะทำดีไหม